สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่ดูซิว่า มีพลังงานของใครอยากจะสื่อสารมาที่คุณไหมวันนี้นะคะ แล้วแต่ไพ่อยากจะพูด อยากจะสื่อสารอะไรเลยเนาะ ว่าเป็นพลังงานของใครที่อยากจะพูด อยากจะสื่อสารถึงคุณ ถ้าพูดได้เขาอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน ให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดูแล้วไม่ตรงไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดูซิว่าเขาอยากพูดอะไร สิ่งที่ คนคนนั้นอยากพูดกับคุณ เขามองว่าตอนนี้คุณดูหยิ่งเนาะ คุณดูเหมือนไม่ยอมเขา คุณดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ยอมเขาแล้วอ่ะ คุณดูมีความสำเร็จใน หน้าที่ของตัวเอง พลังงานของคุณตอนนี้ดูหยิ่งอ่ะ ดูมีทิฐิอ่ะ ขณะเดียวกันเขามองว่าคุณไม่ยอมเขาจริงๆค่ะ คนคนนี้ คุณน่าที่จะบล็อกเขาไปแล้วนะ ปิดกั้นเขาไปแล้ว ถ้าไม่บล็อกก็คือปิดใจกับเขาไปแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่ยอมแล้ว หรือคนคนนี้แหละ ที่มาพูดมา สื่อมาหาคุณอาจจะหยิ่งมากในตอนนั้นเวลานั้น เหมือนกับไม่ได้เปิดใจกับคุณอ่ะ หรือตัวคุณเองนี่แหละตอนนี้ที่เขามองว่าคุณหยิ่ง แล้วเหมือนคุณปิดใจกับเขาแล้วพยายามหันหลังให้กับเขา เหมือนไม่ได้สนใจเขาแล้วอ่ะณตอนนี้เวลานี้นะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่เหมือนเดิม พลังงานของคุณไม่เหมือนเดิม ก่อนหน้านั้นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ยอม เหมือนไม่ยอมเขาอีกแล้ว เป็นคนที่หัวแข็งไปเลยตอนนี้ มั่นใจในตัวเองขั้นสุด แล้วหน้าที่จะไม่เปิดใจให้กับเขาด้วยคุณไปมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน เหมือนตัวคุณเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในจุดที่มันดี เอาง่ายๆ คำว่าเปลี่ยนแปลงของคุณมันเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งเห็นถึงหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความมั่นคง ความเป็นผู้นำ การต่อสู้กับตัวเองหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่าง ในวันที่คุณสำเร็จในวันนี้ ในวันที่คุณดู มีความหยิ่งในวันนี้ คุณต้องต่อสู้อะไรมากมายกับชีวิตของคุณ แล้วคุณหันหลังให้กับความรัก คุณหันหลังให้กับเขา ในการที่คุณหันหลังให้กับเขา คุณไปเข้มแข็งมุ่งมั่น ตั้งใจกับความสำเร็จ เรื่องการเงิน เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนเลยค่ะ คุณไม่ได้โฟกัสอะไรกับเขา แต่สิ่งที่เขาแอบมองแอบชื่นชมคุณอยู่คือความเก่งของคุณ ความเป็นผู้นำ ความไม่ย่อท้อของคุณ ต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาชื่นชมคุณมาก ถึงแม้ว่าตัวคุณจะหยิ่งไม่ได้สนใจเขาแล้ว แต่ต้องยอมรับว่าเขาชื่นชมคุณมากๆ เขารู้สึกว่า ชีวิตของคุณตอนนี้มันอยู่ในจุดที่เป็นจุดที่เป็นความโชคดีหยิบจับอะไรก็สำเร็จ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆมันเป็นช่วงจังหวะเวลาของคุณเลยตอนนี้ การหวังหมากผลหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณคิดแต่เรื่องความมั่นคงบางคนเนี่ยมีซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดิน คุณสร้างแต่ความมั่นคงให้กับตัวเอง คนคนนี้เฝ้ารอคอยเวลาที่จะมาหาคุณนะคะเขาชื่นชมคุณมากๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาเฝ้ารอคอยคุณจริงๆอยากกลับมาหาคุณเขามีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้ มีแต่คำว่า ผลประโยชน์การเงินความมั่นคงสร้างฐานะตัวเอง แล้ววางอนาคตให้กับตัวเองไปข้างหน้าโดยไม่ได้หันกลับมามองเขาอีกแล้ว เขาคนนี้ส่องคุณตลอดนะคะ เขาส่องคุณผ่านสื่อโซเชียล เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่งมากเหมือนชีวิตของคุณตอนนี้ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตตัวเอง การเริ่มต้นของคุณมันเป็นการเริ่มต้นที่ ไม่ได้มีเขาอยู่ตรงนั้น ไม่มีเขาอยู่ในเป้าหมายของคุณ แต่คุณมี passion ในเรื่อง ความมั่นคงสร้างความมั่นคงอนาคตให้กับตัวเอง คนคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปชอบควบคุม หรือมั่นใจตัวเองเอาง่ายๆในการที่ เป็นตัวของตัวเองมากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาก็ต้องแยกย้ายกันด้วยอะไรไม่รู้ล่ะ แต่วันนี้เขามีความรู้สึกว่าการแอบส่องแอบมองคุณเขาเห็น พัฒนาการ ในตัวของคุณซึ่งมันเปลี่ยนไปมาก เหมือนคุณไปโฟกัสมุ่งมั่นตั้งใจกับชีวิตของคุณ บอกได้เลยว่าค่ะคุณสำเร็จมีความสุขคนคนนี้น่าที่จะบางคนเคยแต่งงานกันมาแล้วหรือเคยพูดเรื่องแต่งงานกันมาแล้วเขารู้สึกว่าการจบกันไปอ่ะ การคาดหวังการจบกันไปครั้งนี้เขาเจ็บนะ เขาอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสอยากกลับมาคืนดี เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่งมาก เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณก่อนหน้านั้นคุณน่าจะดูแล support เขาเรื่องเงินไหมคะหรือเป็นคนที่ support ในเรื่องความรู้สึกก็ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวการมีคุณแล้วมันเป็นการเติมเต็มอะ มีคุณแล้วมันเห็นถึงความมั่นคงการ support แต่ต้องทำให้คุณเสียใจแน่ๆไม่งั้นคุณไม่หันหลังไม่งั้นคุณไม่มี ทิฐิกับเขาขนาดนั้น แล้วเลือกที่จะหันหลังแล้วก็ปิดใจกับเขาขนาดนั้น เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่ง ความนิ่งของคุณ คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ชีวิตของคุณดูดีมาก ตอนนี้เขาเห็นถึงความโดดเด่นในตัวคุณ เขานึกถึงความสดใสความน่ารักของคุณ ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ เขาได้แต่แอบส่องแอบมองแอบชื่นชม อยากได้รับโอกาสของคุณ ดีๆจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่อยากให้คุณแบบว่าเมินเขา หยิ่งใส่เขา ปิดใจกับเขาหันหลังกับเขาแบบนี้ เขาคิดเยอะมากเลยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณต้องมีคนเข้าหาเยอะแน่ๆเลย ตัวคุณตอนนี้โดดเด่น เขาเองเสียใจค่ะ เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา ถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้น เขาไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือ เขา ให้คุณเป็นแค่ตัวเลือกเป็นแค่ทางเลือก ถ้าเขามีคนอื่นอยู่แล้ว ให้คุณเป็นแค่ตัวเลือกเป็นแค่ทางเลือก ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาเสียดายคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ เขาอยากเคลียร์กับคุณนะคะ เขาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณ เขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณมากเลย เหมือนเขาเสียของที่มีค่า ล้ำค่า เหมือนเสียดายเพชรอยู่ในมืออะ เขาไม่สามารถที่จะ รักษามันไว้ได้ นะคะ พลังงานตอนนี้นะ อันนี้คือไพ่อะไรคะเนี่ย พลังงานตอนนี้คุณนิ่ง นิ่งแบบนิ่งมาก คุณและเขาน่าที่จะมีระยะห่างกัน แต่เขารอคอยคุณตลอด รอคอยแบบว้าวุ่นใจ คุณและเขาก่อนหน้านั้นน่าจะมีปากเสียง น่าที่จะมีข้อขัดแย้งกัน เขานิ่งไม่กล้าเข้าหาคุณเพราะคุณนิ่งมาก เขาอยากติดต่อสื่อสารหาคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะ รอเวลา เขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรแต่เขาอะจะอยากติดต่อสื่อสารหาคุณ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณและเขาน่าที่จะรู้จักกันมานานแล้วล่ะ เขาไม่เคยปล่อยความรู้สึกนี้ไปจากคุณ เขาอยากเคลียร์กับคุณ แต่เขารู้ว่าคุณคงไม่คุยกับเขาแล้วตอนนี้ คุณคงปฏิเสธ คงเมินแล้วโกรธเขาไม่พอใจเขา เพราะว่าตัวคุณเองอะเลือกที่จะจบ เพราะว่าถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะไปเป็นตัวเลือกใคร หรือถ้าคุณคาดหวังที่จะมีคอมมิตเมนต์แต่งงานเขาไม่สามารถให้ได้ คุณก็รู้สึกว่าเลือกที่จะจบดีกว่า ตัวของคุณเองนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้ คุณไม่เอาแล้ว คุณรู้สึกโกรธแล้วก็ หัวร้อนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่เขาอยากเอาชนะใจคุณนะ เสน่ห์ของคุณตอนนี้มันล้นเหลือจริงๆ เขาเห็นถึงความสง่างาม ความสำเร็จขั้นสุด ความสุขที่คุณมี ที่ไม่มีเขา การที่คุณไม่มีเขาชีวิตของคุณดูดีมาก จนเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ เหมือนเขาด้อยไปเลยค่ะ ความไม่พร้อมของเขานี่แหละ มันทำให้เขารู้สึกว่าตอนนี้การที่จะเอื้อมมาที่คุณ คุณดูอยู่สูงมากตอนนี้ เขาไม่กล้าที่จะอาจเอื้อมคุณเลยตอนนี้ คุณมีกำแพงกับเขา เขาดูด้อยค่ามาก เขาอึดอัดใจกับสถานการณ์ ถ้าคุณบล็อกเขาอยู่ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะไม่เปิดโอกาสให้เขาเลยตอนนี้ คุณไม่ได้ให้ราคาเขาเลยนะตอนนี้เวลานี้ คุณตัดเขาทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยเลยค่ะ ชีวิตของคุณไปข้างหน้าแล้วไปแบบโดดเด่นด้วยนะ คุณเยียวยาใจตัวเองแล้วคุณไปต่อสู้กับชีวิตของตัวเอง จนวันนี้คุณดูเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของคุณมันเข้มแข็งแล้วไม่มานั่งฟูมฟายกับเขา คุณพุ่งไปข้างหน้า พุ่งทะยานไปข้างหน้ากับความสำเร็จของตัวเอง บอกได้เลยว่าคนคนนี้แบบมองคุณแบบตาปิบๆเลยอะ คุณน่ะมันเกินเอื้อมแล้วตอนเนี้ย ในสายตาเขา เขากับชีวิตเขาทุกอย่างดูขาดแคลนไปหมด เงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ความลำบาก มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่า คุณกับเขามันต่างกันเลยในการที่ คุณไม่มีเขาไม่ใช่ว่าชีวิตของคุณจะเป็นปัญหา แต่กลับเป็นเขาซะอีกที่มองตาคุณปิบๆ ได้แต่เสียดายอยากเข้าหาอยากได้รับโอกาส มันเหมือนกับทำสิ่งที่มีค่าหลุดมือไป คนคนนี้เหมือนอาลัยอาวรณ์คุณมากๆเลยนะ แล้วตัวคุณก็ดูดีด้วยนะ โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จหน้าที่การงานความสามารถบุคลิกการแต่งตัว คุณโดดเด่นจริงๆนะ มันทำให้ใครคนหนึ่งรู้สึกโอ้โหเสียดายคุณอย่าง อะไรอาวรณ์น้ำลายยืดเลยว่างั้นอะ มาดูซิว่า คนคนนี้เขาอยากจะ พูดอะไรกับคุณไหม ถ้าพูดได้เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณไหม เขาอยากจะพูดอะไรอะถ้าเขาพูดได้ ตอนนี้เวลานี้ต้องยอมรับว่าตัวคุณแสดง แสงยานุภาพ ศักยภาพให้เขาได้เห็นแบบโอ้โห น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลอะเสียดายอะเสียดายของอะ เพชรอยู่ในมือทำร่วงอะไปคว้าเอาขี้โคลนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ของดีไม่รู้รักษานะคะ พอเสียไปแล้วก็รู้สึกว่า ฟูมฟายอ่ะการที่คุณไม่มีเขาชีวิตคุณดีอ่ะเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ดี แต่เขาไม่มีคุณอ่ะ ดูเขา ชีวิตเขาดูมันขาดแคลน ดูไม่มีใครเข้าใจ ดูไม่มีคนเติมเต็ม ต่อให้อยู่แบบอยู่ในกับครอบครัวอยู่กับคนที่รู้สึกว่ารอบข้างเต็มไปหมด แต่ก็ไม่มีใครที่จะเติมเต็มเขาเหมือนที่อยู่กับคุณ อยู่กับคุณแล้วเห็นถึงความสดใส เห็นถึงความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คุณไม่เอาแล้วไง คุณหยิ่งไง ก็หยิ่งสิ ก็เพราะว่าคุณมีหน้าที่อะไรที่จะต้องรับผิดชอบ ชีวิตของคุณมีอะไรที่มันสำคัญ มากกว่าเขา ซึ่งเขาไม่ได้มีความสำคัญอะไรในชีวิตของคุณแล้ว ในวันที่คุณหันหลังไป เหมือนคุณได้ตัดสินใจแบบนั้นแล้วจริงๆนะคะ คุณประเมินแล้ว ว่าการที่คุณไป อยู่กับตัวเองหันหลังออกไปมันดี ดีกว่าที่จะอยู่กับเขา อยู่ไปก็ งั้นงั้น เพื่อชีวิตของคุณมีภาระหน้าที่ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบกับชีวิตตัวเอง เป็นคนที่มีบารมีในตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เอาชีวิตของคุณไปยึดติดยึดเหนี่ยวกับใครอยู่แล้ว ถ้าอะไรไม่ใช่พลังงานของคุณโดดเด่นชัดเจนเด็ดขาด ตัดทิ้งค่ะ หันหลังค่ะ รักก็ส่วนรัก คุณยึดหลักความเป็นจริง พลังงานคุณต้องยอมรับว่าเขาชื่นชมในตัวคุณมาก มา ถ้าพูดได้ เขาอยากพูดอะไร ตอนนี้นะคะ ดูซิอยากพูดอะไร โอ้โห เขาบอกว่าคุณอย่าตัดสินเขาแบบนี้ได้ไหม เขาอยากให้คุณแบบว่า ประนีประนอมกว่านี้ คือ อยากคำไหนคำนั้นขนาดนี้ได้ไหม คืออย่าเด็ดขาดขนาดนี้ได้ไหม เหมือนเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ เขารู้ว่าตอนนี้คุณเข้มแข็ง คุณน่ะได้ตัดสินเขาไปแล้ว แต่เขารู้สึกว่า มันจบจริงๆใช่ไหม เหมือนคุณน่ะ ตัดเขาไปจริงๆ โดยที่ไม่คิดที่จะอภัยเขาอีกแล้วใช่ไหม เขารู้ว่าคุณเด็ดขาดมาก แล้วก็เข้มแข็งมาก เขาต้องยอมรับในตัวคุณจริงๆ สิ่งที่เขาพูดกับคุณนะคะว่า คุณโคตรที่จะเข้มแข็งมาก ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ ใจนี่คือแบบเข้มแข็งแบบโคตรๆอะ คำไหนคำนั้น เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณสตรองมากชีวิตของคุณนะ เหมือนคุณผ่านอะไรที่มัน ความยาก ความลำบาก ความเจ็บ ความเสียใจมาตอนนี้ เขามีความรู้สึกว่าคุณตัดเขาจริงๆ เขาอยากให้คุณแบบ ลอง ใจอ่อนกับเขาได้ไหม ลองเหมือนกับอยากให้คุณ ใจอ่อนกับเขาแล้วเหมือนเขาจะยอมอะค่ะ เหมือนเขารู้สึกว่าถ้าก่อนหน้านั้นเขาไม่ยอม เขาจะยอมคุณก็ได้ เหมือนเขาอยากจะยอมคุณเอาง่ายๆเห็นไพ่ใบนี้ไหม คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมผู้หญิงลูบหัวสิงโตถ้าก่อนหน้านั้นเขาหยิ่งผยอง เขารู้สึกว่ามีอีโก้หรือหยิ่งกับคุณวันนี้เขาจะก้มหัวให้กับคุณเพราะเขารู้แล้วว่าคุณไม่มีเยื่อใยกับเขาคุณตัดเขาทิ้งไปแล้วจริงๆและสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคุณใจแข็งมาก คุณเป็นมนุษย์ที่ใจแข็งมากตอนนี้สิ่งที่เขาเห็น เขายอมแล้วค่ะเขาบอกว่าเขายอมแล้วจริงๆเขารู้สึกว่าคุณนี่เอาจริงอะแล้วเขามีความรู้สึกว่า ยังโกรธอยู่หรอ เขามีความรู้สึกว่ายังโกรธเขาอยู่ไหมเขาถามคุณน่ะ คงใจดีอะเนาะ ถ้าดีมากพอคุณไม่ตัดทิ้งขนาดนี้หรอกตัดแบบเขี่ยออกไปแบบไม่มีเยื่อใยอะแบบดีดออกไปแบบไร้เยื่อใยอะ คงดีกับคุณมากสินะก่อนหน้านั้นน่ะ คนเรานะคะถ้ามันไม่ถึงจุดถึงที่สุดอะไพ่ใบพวกนี้จะไม่ออกนะ คุณก็ต้องถึงที่สุดของคุณเหมือนกัน คุณก็ต้องแบบอดทนอดกลั้นมาถึงขั้นสุดเหมือนกันไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอะไร คุณน่ะมันผ่านมาหมดแล้วไอ้ความใจดีไอ้ความรักไอ้อะไร มันสุดแล้วจริงๆไพ่พวกนี้ถึงออกมา ตัดแบบไม่มีคำว่าเสียดายอะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณยังโกรธเขาอยู่หรอแน่นอนถ้าไม่โกรธไม่ทิ้ง อยู่แล้วค่ะ เหมือนคุณตั้งใจจะตัดอยู่แล้วเขาบอกว่าเขายอมแล้วนะถ้าเขาทำอะไรผิดอ่ะเหมือนเขายอมคุณแล้วศิโรราบให้คุณแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้คุณนิ่งมาก เขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเสียใจถ้าเขาทำผิดเขาขอโทษเขาเสียใจเขายอมแล้ว ทุกอย่างเขารู้ว่ามันพัง มันพังลงเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนี้ แต่ มันจบแบบเขา ตั้งรับไม่ทันน่ะ เขารู้สึกว่า อาจจะเป็นที่เขามีครอบครัวคุณอาจจะไปรู้เรื่องหรือ รู้ว่าชีวิตเขายังไงเขาก็เลือกครอบครัวเขาถ้าเขามีครอบครัว คุณก็เลยเลือกที่ จะจบแต่ถึงยังไงก็ตามสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เขาบอกว่า เขาเสียใจ สิ่งที่เกิดขึ้นเขายอมแล้วเขาบอกว่าเขายอมคุณละ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาได้มารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตเขา คุณคือคนในครอบครัว เขาไม่ได้คิด อะไรที่แบบโกรธหรือไม่พอใจหรืออะไรกับคุณ ไม่ได้คิดอะไรที่ไม่ดี เขารู้สึกว่าคุณคือครอบครัวคุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนที่อยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขมากๆ แต่เขาก็พลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไป กลับมาใหม่อีกสักครั้งได้ไหม มีการขอคืนดีด้วย รู้แล้วว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คือรอยยิ้ม คือความสุข คือความอบอุ่น ในวันที่ความสัมพันธ์ที่มันจบกันไป การที่คุณตัดจบกับเขาไป เขารู้ว่าเขาไม่ได้มีความสุขเลย การที่อยู่กับคุณนะเขาโคตรที่จะมีความสุขแบบสุดๆ รอยยิ้มเสียงหัวเราะความอบอุ่น คุณเติมเต็มเขามากๆ ตอนนี้เขาไม่ได้สัมผัสอารมณ์แบบนั้นอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ เอาอีก3ใบค่ะ 3ใบ ขอสมนาคุณเขาหน่อย ขอสมนาคุณเขาหน่อย เป็นไงล่ะ เพิ่งมาคิดได้ เขาบอกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ ตอนเนี้ย เขาต้องการคุณ เขาปรารถนาในตัวคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขารู้สึกว่าเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะ เขาไม่ได้ยอมแพ้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ต่อให้เราจะมีระยะทางระยะห่าง เขาอยากเดินทางมาหาคุณ อยากพาคุณไปท่องเที่ยว เขารู้สึกว่าเขาอยากทำทุกอย่าง เขาอยากมาหาคุณค่ะ เขาบอกว่าบางครั้งเขาไปขอพรด้วยนะ ภาวนาขอพร ให้คุณกลับมารักเขา เขารักคุณมาก เขาหวงคุณมาก ตอนนี้เขาไม่แน่ใจว่าใจของคุณยังมีเขาอยู่ไหม เพราะตอนนี้คุณเมินเฉยมากๆ เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณไม่เปิดโอกาสไม่รับฟังอะไรเขาเลย แต่ใจของเขาไม่เคยปล่อยวางจากคุณ เขาทั้งรักทั้งหวง เขารู้สึกว่าเขารักคุณเหลือเกินค่ะ แล้วมันจะทันไหมเนี่ย มันจะทันไหมเนี่ย คุณเนี่ยตัดทิ้งอย่างเดียว 9ไม่เอา 10ไม่เอาอะ ทำไงดีอะ สงสารไหมเนี่ย จะสงสารดีไหมเนี่ย อ่ะ ดูซิว่าแนวทางที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง แนวทางที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง ต่อไปจะมีโอกาสไหม จะพยายามเข้ามาในชีวิตคุณ โชคชะตาถึงช่วงจังหวะหนึ่ง โชคชะตาจะหมุนเหวี่ยงเขาและคุณมาเจอกันนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง เขาจะวางแผนค่ะ เขาคิดและวางแผนอยู่ตอนนี้ว่าจะมาหาคุณ พยายามกับคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ โชคชะตาจะมอบสิ่งดีๆ คือถ้ากลับมาคือเอาง่ายๆสร้างความมั่นคง เห็นคุณค่าในตัวคุณจะมาเปย์คุณด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้การที่ไม่มีคุณบอกได้เลยว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ คุณและเขาตอนนี้ถ้านิ่งกันไป คนคนนี้ทุกข์ใจมาก ไม่เคยปล่อยวางอะไรจากคุณ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้เขารักคุณค่ะ เขารักคุณ แต่ตอนนี้สถานการณ์คุณนิ่งใส่เขามาก แต่เขาคิดวางแผนไว้แล้วว่าเขาจะกลับมาพยายามกับคุณ เขารักคุณค่ะ แต่ความสำเร็จจะเป็นไปได้ไหมนั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่กรณีไปนะคะ แต่รู้สึกว่าใจของคุณตอนนี้การที่จะเปิดรับแม้แต่การรับฟังเขายังยากเลยตอนนี้ มันนิ่งไง ตอนนี้ต่างคนต่างนิ่งเห็นไหม พวกคุณเป็นเนื้อคู่นะ มีความเป็นเนื้อคู่อยู่ตรงนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคู่แบบขี้ๆก็ตาม แต่ก็มันมีความเหมือนกันอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ นี่คือพลังงานของเขาในวันนี้ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Gold Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ